มาสาธิตเรื่องเครื่องกรองน้ำนะครับ เรื่องที่หนึ่ง อุปกรณ์ หินก้อนใหญ่ทรายแล้วก็หินก้อนเล็ก ถ่านแล้วก็ฟองน้ำนะครับ ขวด ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดขวด ตามที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนที่สองนำฟองน้ำ ยัดลงไป แล้วก็ทราย
รายละเอียด
นี่ไป ขั้นตอนที่สอง ถ่าน หินก่อน เอาหินก่อนนะ แล้วก็ถ่าน ก็หินก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็ฟองน้ำอย่างสุดท้าย มาลองกันเลยนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ เนี่ยน้ำ
รอใส่หน้า
ตัวนี้ก็ได้แล้วครับ ครับ